ครับวันนี้เราจะมาสาธิตในการใส่ปุ๋ย เพราะว่าผมเคยพูดแล้วว่า ผมจะ ทำเรื่องของทุเรียนให้เป็นสากลให้ได้ คำว่าสากลของผมนั่นหมายความว่าปลูกที่ไหนก็ได้ ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบล วิธีการทำหลักการไม่ยากนะครับ อันนี้เราปลูกไว้ประมาณสักสี่ห้าสามเดือนละนะครับ ประมาณสามเดือนละตั้งแต่ฝนเริ่มลงนะครับ แล้วตอนนี้เราใส่ปุ๋ยไปแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สองไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ปุ๋ยครั้งต่อไปนะครับ หลักการการใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้หญ้ารกแล้วเราก็ถอนหญ้านะครับเราถอนหญ้า ตรงเนี้ยนะครับ ไม่ควรเอาอะไรไปปลก ไม่ควรเอาอะไรไปปิด ไม่ควรเอาปุ๋ยใส่เลยนะครับ วิธีหลักการง่ายๆเมื่อกี้หญ้าเยอะมากนะครับเขาจะแตกสวยมากทั้งพุ่มนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ เอ่อ อะไรพันธุ์ของจีนนะครับผม หมูสันคิงอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ เราจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยของเราก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ย หลักการของเรานะครับ จะเห็นมีลาขาวๆเป็นเม็ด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 อยู่ตลอดเลยนะครับ อันนี้ปุ๋ยเราทำได้เป็นเดือนละนะครับทำได้เป็นเดือนละ นะครับ วิธีการใส่หลักการง่ายๆนะครับ เราไม่ได้ใส่บนต้นนี้นะครับ เราจะเท นะครับ เราจะเทบริเวณรอบต้น นะครับ นี่คือวิธีการใส่ปุ๋ย แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงเขาเรียกว่าแปลงพื้นที่ นามืนนะครับ เราจะ ตอนนี้ปลูกส้มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปลูกทุเรียนตามนะครับ ตอนนี้ทุเรียนเราก็กำลังเลี้ยงไว้นะครับกำลังเลี้ยงไว้ นะครับพอเราเทรอบอย่างนี้เสร็จปั๊บเราใช้จอบนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีการกระเทือนรากนะครับ เราใช้จอบ คลุกเคล้ากระดินอย่างนี้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นดินที่เราจะเอาขึ้นไปบน โคนจะต้องเป็นดินที่ มีอินทรีย์วัตถุไปพร้อมๆ กับดินที่ขึ้นไปนะครับ นี่คือวิธีการ ใส่ปุ๋ยนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เราจะไม่ใช้สารเคมี เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีโดยเด็ดขาด นะครับ แต่ให้เราเข้าใจเรื่องอินทรีย์วัตถุแล้วก็ให้โดยการถูกต้องนะครับ วิธีการให้ถูกต้องให้แบบไหนให้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราผสมปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็กลบไปที่โคน พอกลบไปที่โคนข้อดีของเขาก็คือเขาก็จะได้รากออกมาข้างนอก นะครับ รากออกมาข้างนอกเพื่อมากินอินทรีย์วัตถุพอเราคลุกเคล้าเสร็จทีนี้เราก็คุยตรงนี้ขึ้นไปครับ นี่ครับ คุยไปรอบๆนี้นะครับ อาจจะสูงกว่า ด้านนี้นิดหน่อยนะครับเพื่ออะไรเพื่อลดน้ำนะครับ ลดน้ำน้ำจะได้ไม่ ไหลออกข้าง นะครับไม่ไหลออกข้าง ส่วนไหลไหลไหมไหลครับถ้าเราลดเยอะๆแต่ถ้าเราลดไม่เยอะน้ำก็จะอยู่ที่โคนนิดหน่อยนะครับแต่ยังไง ริมๆก็ต้องไหลออกอยู่แล้วนะครับนี่คือเหตุผลที่เราจะทำเป็นเราเรียกว่าหลักการ ถ้าหากว่าเราทำอะไรมีหลักการมันก็จะพูดได้ง่ายว่าถ้างามงามทุกต้น เป็นเป็นทุกต้น หรือว่าตายก็ตายทุกต้น เขาเรียกว่าหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามเก็บข้อมูลแล้วก็ ทำมาเราก็จะทำแบบนี้ทุกต้นนะครับ เนี่ยครับนี่คือการใส่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เมื่อเรามูลแล้วนะครับ เมื่อเรามูลแล้ว เอาดูใกล้ๆครับผม พอเรามูลแล้วนะครับดินที่ขึ้นมาก็จะมีอินทรีย์วัตถุนะครับ เราจะไม่เอาดินไปกบโคนนะครับจะไม่ดินไปกบโคน ตรงโคนนะครับเราก็จะแหวกลักษณะอย่างนี้ นะครับแหวกลักษณะอย่างนี้ เหตุผลที่แหวกอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราลดน้ำนะครับ บางคนบอกเอ๊ะอย่างนี้น้ำไม่ขังโคนเหรอไม่เป็นไรครับเขาก็จะซึมลงมาข้างล่างนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเนินสูงเดี๋ยวเราจะตักน้ำมาลดให้ดูนะครับผม นะครับพอเราราดไปเดี๋ยวก็แห้งนะครับเดี๋ยวก็แห้งเพราะอะไรครับเพราะว่าจะซึมมาที่ดินใหม่นะครับจะซึมมาที่ดินใหม่นี่คือ วิธีการใส่ปุ๋ย ทุเรียนนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับหมูซันคิงซึ่งเราซื้อมานะครับต้นเล็กๆแล้วตอนนี้มาอยู่กับเราแตกใบสองเที่ยวแล้วนะครับถือว่าสวยมากครับผม